การจัดครัวนอกบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยควรจะมีลักษณะแบบไหน มาดามฮวงจุ้ยดีไซน์ถูกฮวงจุ้ยแบบมีสไตล์แถมใช้งานได้จริง ในกรณีที่ลูกศิษย์หลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะต่อเติมห้องครัวด้านหลังนะคะ และให้เป็นครัวนอกบ้าน ลักษณะครัวนอกบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยต้องมีลักษณะแบบนี้นะคะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นประตูหลังบ้านของเรานะคะ เราได้ทำประตูหลังเรียบร้อย และก็ใส่ธรณีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการต่อเติมครัวนะคะ บริเวณนอกบ้านนะคะ เรียกว่าครัวนอกบ้าน ลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นครัวเปิด แต่นะคะลูกศิษย์บางคนบอกว่าอยากจะทำกำแพงกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัว กรณีแรกที่เราทำได้ก็คือสามารถทำกำแพงตรงนี้ได้นะคะ ตึงกำแพงตรงนี้ลักษณะแบบนี้สามารถทำได้นะคะ ฝั่งด้านนี้สามารถออกไปได้ ฝั่งด้านนี้สามารถออกไปได้นะคะ และลูกศิษย์บางคนบอกว่า อยากได้กำแพงอีกฝั่งหนึ่งเราสามารถทำกำแพงฝั่งนี้ หรือกำแพงฝั่งนี้ก็ได้นะคะ แต่จะต้องมีกำแพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เปิดโล่งนะถึงจะเรียกว่าเป็นครัวนอกบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดเต็ม 3 ด้านลักษณะแบบนี้ ถือว่าครัวนี้เป็นครัวภายในบ้านนะคะ และการที่เราใส่ธรณีตรงนี้ถือว่าผิดทันทีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำครัวนอกบ้านนะคะ จะต้องเปิดนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เปิดโล่งถือว่าเป็นการออกแบบครัวนอกบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะ